สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พาบ้านราคาถูก อี พี พิเศษที่ สามสิบเก้า นะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้น้องก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะพี่ วันนี้น้องก็มีมาฝากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆขามาชมกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ สักครู่นะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ สักครู่นะคะ สองร้อยบาทหมดทุกองค์เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแนะนำแอดไลน์เข้าหาน้องได้นะคะ พี่ๆคนไหนแอดไลน์ไม่เป็นกดไปที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ ถ้าสนใจโทรมาปิดกับน้องได้นะคะ บอก อี พี และหมายเลขน้องให้ถูกต้องเพียงพอนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนจำหมายเลขไม่ได้สามารถแคปรูปภาพส่งให้น้องได้ทางไลน์นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่นะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆค่ะ สองร้อยบาทเลือกรวมได้ทั้งถาดเลยนะคะ พี่ๆคนไหนสั่งคืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้เช้าน้องจะส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ ถ้าน้องพูดชื่อพระองค์ไหนผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ องค์นี้เป็นบางขุนพรหมขออภัยด้วยนะคะ ถ้าน้องพูดชื่อพระองค์ไหนผิดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเองก็ไม่ค่อยทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดจะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ สองร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีเลยนะคะ รายการต่อไปเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นรายการที่แปดนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่เก้านะคะเป็นขุนแผนวัดใหญ่นะคะ ขุนแผนเคลือบนะคะพี่สนใจโทรมาหาน้องหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบนะคะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสองก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่แก้วนะคะ สองร้อยบาทเลือกรวมได้ทั้งถาดไปเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบสามนะคะองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่นะคะเป็นเบี้ยแก้ปู่รอดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบห้านะคะเป็นซุ้มกอนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสิบหกนะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดนะคะองค์นี้เป็นผงสุพรรณนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบ สิบ สิบแปดนะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบไม่ทราบที่นะคะแต่ว่าเป็นเนื้อโลหะนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสิบเก้าจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะเป็นชินสีนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นซุ้มกอนะคะ สนใจองค์ไหนหมายเลขที่เท่าไหร่โทรมาหาน้องชมพู่บอก อี พี และหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ รีบๆโทรเข้ามากันนะคะพี่ๆค่ะน้องรอรับสายพี่ๆทุกคนเลยนะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสองนะคะองค์นี้จะเป็นสมเด็จโตนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสามจะเป็นบางขุนพรหมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทค่ะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีเลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าเป็นหลวงพ่อเงินดอนเยหอมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหกจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะองค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปดจะเป็นพระ พระเปิมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเก้าจะเป็นเปิดโลกนะคะเป็นเนื้อดินนะคะพี่ สนใจองค์ไหนหมายเลขที่เท่าไหร่สอบถามน้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบจะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเอ็ดจะเป็นพระรอดนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสองจะเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสามจะเป็นหลวงพ่อน้อยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้าจะเป็นหลวงพ่อมั่นนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกจะเป็น สังกัจจายหลวงปู่หมุนนะคะ ไม่ใช่หลวงปู่หมุนนะคะพี่เป็นหลวงปู่โตขออภัยด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเจ็ดจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ สองร้อยบาทเลือกรวมได้ทั้งถาดเลยนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ รายการสามสิบเก้าจะเป็น ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการสุดท้ายรายการที่สี่สิบจะเป็นพระร่วงรางปืนนะคะ นี่นะคะพี่ พี่ๆคนไหนไม่สะดวกโอนน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีเลยนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็หมดแล้วนะคะพี่สำหรับ อี พี ที่สามสิบแปดนี้นะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปน้องด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ